สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับนางเม ชาแนลนะคะ คลิปนี้จะนำเสนอความฝันของท่านสมาชิกในคืนวันที่ 4 มิถุนายนค่ะนำความฝันของคนอื่นมาฝากท่านผู้ชมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูความฝันกันเลยค่ะ ขอขอบคุณและขออนุญาตเจ้าของข้อมูล เจ้าของความฝัน นางแม่ขออนุญาตนำมาแบ่งปันเป็นสะพานบุญให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกทุกท่านนะคะ สมาชิกท่านแรกค่ะ ท่านผู้หญิงฝันว่ามีคนในบ้านฝากซื้อปาท่องโก๋ ท่านถามเขาว่าเอากี่บาท แต่แปลกมากเลยในความฝันเขาตอบกลับมาบอกว่าเอา1ตัว อยู่ที่บ้านเลขที่ 199/13 ฝันต่อมานะคะ เป็นความฝันที่แปลกและน่าจะเป็นความฝันปริศนาค่ะ ท่านผู้ฝันไม่ได้ให้รายละเอียดข้อมูลเกี่ยวกับตัวท่านนะคะ แต่นางเมนำมาฝากท่านผู้ชมค่ะ ท่านสมาชิกผู้หญิงฝันเห็นช้าง3ตัวยืนเรียงกัน แต่ตัวที่2ที่ยืนตรงกลาง ยืน2ขา จากนั้นในฝันท่านผู้ฝันวิ่งหนี แล้วมีช้าง1ตัววิ่งตามหลังมาอีกด้วย ฝันต่อมานะคะ ท่านสมาชิกผู้หญิงท่านฝันว่ามีพระสงฆ์รูปหนึ่ง ท่านเสกคาถาให้ท่านผู้ฝันกลายเป็นม้าขาว จากนั้นให้ท่านพระพิรุณขี่เหาะขึ้นบนฟ้า ท่านผู้ฝันอายุ 35 ย่าง 36 ปี ท่านเกิดวันที่ 27 เดือน 9 พ.ศ. 2530 ฝันต่อมานะคะ ท่านสมาชิกผู้หญิงท่านฝันว่าลูกสาวของท่านนั่งรถไปกับใครก็ไม่รู้ แต่ว่าในฝันเป็นรถของตัวท่านเอง ท่านมองเห็นรถวิ่งเร็วมาก สักพักรถสะบักเบรกไม่อยู่ ท่านร้องไห้หนักมากเลย คิดว่าลูกสาวต้องตายแน่ๆเลย ทะเบียนรถที่ท่านฝันถึงคือ 2807 ลูกสาวของท่านอายุ 5 ปี ฝันต่อมานะคะ ท่านสมาชิกผู้หญิงฝันว่าตัวเองขับรถถอยหลัง จากนั้นท้ายของรถปัดไปชนเสาไฟ ซึ่งทำให้เสาไฟหักพังลงมา จากนั้นในฝันท่านยังถูกตำรวจจับที่ทำของหลวงพังยับเยินอีกด้วย ท่านผู้ฝันเกิดวันที่ 27 เดือน 2 พ.ศ. 2518 ทะเบียนรถที่ท่านขับในฝันคือ 1894 ฝันต่อมานะคะ ท่านสมาชิกผู้หญิงฝากฝันของลูกชาย ท่านแนะนำเพิ่มเติมลูกชายเป็นคนฝันแม่นค่ะ ลูกชายฝันว่าถูกฆ่าปาดคอ ลูกชายของท่านเกิดวันที่ 20 เดือน 4 พ.ศ. 2538 อายุ 28 ปี ฝันต่อมานะคะ ท่านสมาชิกผู้หญิงฝันเห็นคุณตาและคุณยาย ลักษณะของทั้งสองท่านถือกระดาษไว้อยู่ตรงกลางอก ยืนลักษณะคล้ายๆจะถ่ายรูปบัตรประชาชน ทั้งสองท่านถือกระดาษที่เขียนตัวหนังสือสีขาว คุณตาถือกระดาษมีหมายเลข 94 ส่วนคุณยายถือกระดาษที่เป็นหมายเลข 89 ฝันต่อมานะคะ ท่านสมาชิกผู้หญิงฝันว่าขับรถเก๋งไปที่ไหนสักแห่งหนึ่ง แล้วเจอกับงูเผือกสีทอง ลักษณะของงูคล้ายๆกับคนสองคนแม่ลูก เดินข้ามถนน ข้ามของรถท่านผู้ฝันไป ท่านผู้ฝันจึงจอดดูงู และเห็นไรผมเล็กๆบนหัวงูด้วย ท่านผู้ฝันมองเห็นงูกระพริบตา และไม่ยอมไปไหนเลย ทะเบียนรถที่ท่านขับไปในฝันคือ 7541 ท่านผู้ฝันเกิดวันที่ 9 เดือน 5 พ.ศ. 2543 ฝันต่อมานะคะ ท่านสมาชิกผู้หญิงฝันว่าเห็นคนขายลอตเตอรี่ ท่านมองดูในแผงลอตเตอรี่ เลขท้ายของลอตเตอรี่ในแผงทุกๆใบเห็นเป็นเลขท้าย 11 ทั้งแผงลอตเตอรี่เลย แต่มีอีกใบหนึ่งที่ท่านมองเห็นเป็นตัวเลขท้าย 530 มีเพียงใบเดียว จากนั้นเห็นผู้หญิงวัยกลางคนเอาสร้อยที่เป็นคล้ายๆไข่มุกมาให้ แต่เป็นเส้นเล็ก เอามาให้ท่านผู้ฝันเยอะมากเลย ในฝันผู้หญิงคนนั้นบอกว่าให้เอาไปไหว้รูปปั้นช้าง แล้วจะมีโชคลาภนะ ท่านผู้ฝันเกิดวันที่ 16 เดือน 9 พ.ศ. 2538 เลขท้ายบัตรประชาชนของท่านคือ 716 ฝันต่อมานะคะ เก็บตกความฝันในคืนวันพระ เป็นความฝันสุดท้ายที่นางแมจะนำมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังในคลิปนี้ค่ะ ท่านสมาชิกผู้หญิงฝันว่าเดินไปที่ไหนสักแห่งหนึ่ง ระหว่างทางจะเดินกลับบ้าน ในฝันมีคุณแม่มีพี่สาวเดินพร้อมกัน3คน จากนั้นพี่สาวคนโตทักบอกว่ามีผู้หญิงกับลูกชายเดินตามมา2คน ลูกชายของเขาขี่คอ ส่วนอีกคนหนึ่งเดินตามหลังมาจนถึงบ้านของท่านผู้ฝัน แล้วในฝันท่านยังเห็นคุณแม่คุยกับผี คุยกับผู้หญิงคนนั้นเป็นภาษาผีอีกด้วย จากนั้นท่านผู้ฝันจึงตกใจและสะดุ้งตื่น ความจริงแล้วพี่สาวที่เห็นผีอายุ 17 ปี ส่วนคุณแม่อายุ 41 ปี ตัวของท่านผู้ฝันเกิดวันที่ 27 เดือน 8 พ.ศ. 2553 อายุ 12 ย่าง 13 ปี อยู่ที่บ้านเลขที่ 819/98 แนวทางตัวเลขจากความฝันที่นางแมได้มาจากท่านสมาชิกที่ท่านแบ่งปันความฝันในแต่ละวัน ซึ่งมีเยอะมากๆเลย นางแมพยายามคัดเลือกความฝันที่นางแมชอบ และตัวเลขจากท่านสมาชิกที่นางแมดูสถิติของท่านแล้ว มีแนวโน้มท่านฝันแม่น นำตัวเลขและความฝันมาฝากท่านผู้ชมนะคะ ซึ่งตัวเลขและความฝันเป็นเพียงความเชื่อและความคิดเห็นส่วนบุคคลค่ะ นำมาให้ท่านผู้ชมพิจารณานะคะ เพื่อเพิ่มความมั่นใจ เพื่อสนับสนุนตัวเลขที่ท่านผู้ชมชอบ เพื่อเป็นแนวทางลงทุนซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ นางแม่ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ